ไม่
ไม่
ไม่โชว์ตัวหน่อยเร็ว ไม่ขึ้นหน่อยเร็ว
ไม่
อ่ะทีนี้ถู
นี่ ก็ใช้นี้ถู
ใช่ เลขนี้
เลขนี้ครับเลขนี้
โอเคแวบแวบ
แวบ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 
โยนเงี้ยหนีเลย
อืม
พ่นน้ำหนีเลย
พ่นน้ำหนีเลย
วัดลำบัวลอย
อืมครับ
ที่นี่เน้น
นี่
จระเข้
จระเข้ข้าง
โด่งดังมาก
ข้างล่างเรานี่มองเห็นเลยตัวเบอเริ่มเลย
ตัวใหญ่ของจริงๆในสระตัวใหญ่
ก็มีตัวที่เป็นสตาร์ไว้ก็มี
อืม
เรียกว่ามีจระเข้ทุกรูปแบบเลย
แล้วได้ข่าวว่าพระอาจารย์เนี่ยเคยเก็บโครงของจระเข้เอาไว้
อ๋อ โครงจระเข้จระเข้ตัวแรกใช่ไหมที่เขาเลี้ยง
อ่า ตัวแรกเลย
อ่า
ทีนี้ก็มีพี่น้องประชาชนทั้งหลายมากราบขอพงขอไหว้ขอโชคขอลาภเลยทำให้วัดลำบัวลอยโด่งดังไปเลยโอ้โด่งดัง
อืมครับ โด่งดัง เพราะจระเข้
เพราะจระเข้เราไปดูกันครับว่า มีตรงจุดไหนบ้าง
ไป
ไป ชา
นี่
ธูปเทียนดอกไม้ก่อนเนาะ
ใช่
จะไปกราบไหว้หลวงพ่ออันนี้หลวงพ่ออะไรครับ
ตามกำลังศรัทธาค่ะหลวงพ่อสนิท
ครับ
หลวงพ่อสนิท
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ พ่อสนิทนะ
แล้วก็ไหว้หลวงพ่อและปิดทอง
เราก็นี่เลย ข้างในด้านด้านในมีจระเข้ไหมครับ
ไม่มี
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 มีแต่มีแต่อาบน้ำจระเข้
มีแต่ด้านนอก
ค่ะ ใช่ค่ะมุมมุมขวาตัวแรก
อืม
อ๋อมุมขวาตัวแรกเลย
ใช่ค่ะ
มุมซ้ายนี่ตัวที่สอง
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เนี่ยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไป
ร่วมทำบุญกันซะหน่อย
ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ นี่เราก็จะมา เสี่ยงโชค
เสี่ยงโชค
หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ทีนี้เราจะลองดูว่า
โอ้
ถ้าท่านอยากจะเสี่ยงโชคด้วยตัวเอง
อืม
โดยว่าโชคลาภเนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
เออแต่ละคนดวงไม่เหมือนกัน
ดวงไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านจะมานะครับวัดลำบัวลอยอยู่จังหวัดนครนายก
อืม เดียวมาได้
นิดเดียว
นี่
อะไรนี่โอ้ส่วนของผมที่มาเสี่ยงโชคก็ได้เลขนี้
เลขนี้ครับเลขนี้
โอเคแวบแวบ
แวบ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 
โชคใครโชคมันดวงใครดวงมัน
โชคใครโชคมันได้ดูนี่
แล้วแต่ว่า ท่านจะมา เสี่ยงโชคด้วยตัวเอง
ใช่จะได้อะไร
ก็ได้ก็ได้เป็นเป็นเป็นดวงของตัวเองไง
นี่ ปึ๊บ อันนี้คือของผมครับ ตามนี้
สี่โมงหลังจากนี้
ครับ
เราไปไฮไลท์เลย
อ่า ไปอาบน้ำจระเข้
อาบน้ำจระเข้
เออ
ได้ขอโชคขอลาภโดยทางโน้นทางนี้เผื่อได้ได้เสริมดวง
ใช่ เสริมดวงของเราที่นี่ ขอกันไปเมื่อกี้
ครับ
ไป
มาอาบน้ำจระเข้กันก่อน
นี่ อาบน้ำจระเข้ครับนะ
อ่ะเดี๋ยวผม ทำการ
พรมน้ำ
พรมน้ำก่อนลาดก่อนเลย
นี่แล้วก็เลย
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าให้เอาเนี่ยสีฟ้าเนี่ย ราดลงไป
อ่ะถูไป
ราดลงไป
อ่ะอ๋อ
ปึ๊บ
เหมือนครีมนะ อ่ะทีนี้ถู
นี่แล้วก็ใช้นี้ถู
ใช่
ระหว่างถูนะครับ เราก็ อธิษฐานบอกชื่อนามสกุลไป แล้วขอให้พรที่เราขอเมื่อสักครู่เนี้ย สมหวังนั่นเอง นี่ ถูขาถูขาด้วย เดี๋ยวไม่สะอาด
อ่า
นี่ครับผม เรียบร้อย
เรียบร้อยนะอ้าวทีนี้ล้าง
ร้อยอ่า ปึ๊บ นี่
อ่า
นี่ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำอบครับผม
พรมพรมน้ำอบ
พรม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  พรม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  นี่ครับ
เสร็จแล้วทีนี้ก็อ่ะพวงมาลัย
พวงมาลัย
ไหว้
ของ สาธุ ของเลย
ปั๊บเขาให้โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้ อย ไป
เป็นไงไปต่อ อันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดู จระเข้ อันนี้
ครับ
ก็คือหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อสนิท
อ่า หลวงพ่อสนิท
แล้วแกได้แกะสลัก
จาก จากไม้ทองหลาง
จากไม้ทองหลางเป็นรูปจระเข้เอาไว้
ใช่ ซึ่งจริงๆมีตัวจริงอยู่ที่เขาเลี้ยงสมัยก่อนอะ
งั้น งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่สตาฟกันไว้ดีกว่าครับ
เราไปดูกันดีกว่า ครับ
โอ้โหนี่แหละครับ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
ใช่ครับ
เจ้าโทนเจ้าโทนเป็นตัวแรกของวัดลำบัวลอย
อืม วัดลำบัวลอย ที่หลวงพ่อสนิทเขาท่านเลี้ยงไว้
นี่ที่ที่หลวงพ่อเลี้ยงไว้แล้วก็ พอเสียชีวิตก็เอา
เอามาสตาร์ฟเอาไว้
สตาฟเอาไว้
จะเห็นว่าวัดเนี้ยมีความเกี่ยวข้องกับจระเข้มาก
ได้ข่าวมาว่าหลวงพ่อเนี่ย เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงจระเข้ตั้งแต่เริ่มแรกๆเลย
จระเข้ ใช่ ก็เลยทำให้มีทั้งรูปปั้นทั้งสตาฟจระเข้ไว้ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีจระเข้ตัวจริงอยู่ในสระอีกด้วย
จะ หลังจากที่สตาฟเอาไว้ตอนนี้มีตัวจริงๆที่อยู่ในสระด้วย
อืม ใช่
ถ้าดวงดีก
ก็ได้เจ็อ
จะได้เห็นจระเข้ที่ในสระขึ้นมา
ใช่ขึ้นมา
งั้นเราไปดูในสระกันหน่อยไหม
ไป
ไปเราไปดูในสระกันหน่อย ไม่ ไม่ ไม่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมามานี่ละ ไม่
ไม่
ไม่โชว์ตัวหน่อยเร็ว
เดี๋ยวออกทีวีไป
อย่ามาออกทีวีหน่อยแล้วไม่เอ้ย ไม่ขึ้นหน่อยแล้ว
ไป ฟองมาใกล้เรื่อยๆนะ
อืมมานี่นะ น้ำก็เพื่อมเนี่ย
ขอบขอบเลยขอบขอบเลยเนี่ยมาแล้วมันเอ้ย
ไอ้นนเต่า
อ๋ออนุเตา
นี่ครับท่านผู้ชม เรียกไปเรียกมา เรียก เรียกจนมาได้อะเจ้าใหม่อะ เนี่ยความฉลาดของเจ้าใหม่นี่ครับ เรียกแล้วขึ้นมาเลยครับ
มันจะมา
ไม่กินมาเป็นเดือนแล้วนะ
ไม่โอ้โหเป็นเดือนแล้วนะครับ
น่าจะถือจำศีลอยู่
อ๋อเขาจำศีล
น้องใหม่ น้องใหม่ลืมตาสิลูก น้องใหม่ น้องใหม่ เดี๋ยวแม่จะโยนแล้วนะลูกงับงับโชว์หน่อยลูกไม่หิวก็งับโชว์หน่อย น้องใหม่ เอาแล้วนะแม่จะโยนแล้วนะ
โยนออกภาษาแล้วกินได้แล้ว
หนึ่งสอง สาม
ลืมตาแล้ว
ไม่กินไม่กิน ไปเลยไปเลยเนี่ยวันก่อนก็มีคนมาให้เราโยนเนี่ยหนีเลย
อืม
น้ำหนีเลย
พ่นน้ำหนีเลย
มันไม่กิน โอ้โหเป็นไงเพียบพร้อม
มีจระเข้เต็มไปหมด
จระเข้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ทั้งจระเข้แกะสลักอาบน้ำจระเข้จระเข้สตาฟจระเข้ตัวเป็นๆก็ยังมี
โอ้ที่เดียวจบ
ถ้าใครเนี่ยอยากมาขอพรอยากมาอาบน้ำจระเข้ก็มาที่นี่ได้ครับวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายกนั่นเอง
โอ้สำหรับวันนี้ก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ